เมื่อเฮาใหญ่ขึ้นมาหรือว่าโตขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะได้รู้ว่าความสบายใจคือสิ่งที่มีค่ามากๆของชีวิตของมนุษย์เฮานะครับผมความสบายใจ แต่ว่าเฮาจะมีความสบายใจได้นั่นน่ะมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างหลายๆสิ่งปะปนอยู่ในนั้นเด้อพี่น้อง สิ่งสำคัญก็ต้องคือเอาหลักๆก็คือมีเงินนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มีเงินแล้วมันสิสบายใจ ถ้าบ่ค่อยมีเงินน่ะมันมันเริ่มจะบ่สบายใจแล้วนะครับเพราะว่าการจับจ่ายการใช้สอยในซุมื้อเนี่ยมันบ่ได้ใช้อันใบไม้ไปแลกข้าวนะครับผมมันใช้เงินไปแลกข้าวนะครับความสบายใจมันจะมาพร้อมกับเงินถ้าเราบ่มีเงินเนี่ยเริ่มปวดหัวแล้วนะครับผมหาเงินให้มันเก่งนะครับผมหาเงินให้มันเป็นแล้วก็หาเงินให้มันได้ใช้ให้ได้ใช้ให้เป็นแล้วก็เก็บให้อยู่นะครับผมไอ้เรื่องใช้มันใช้ง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับหาให้หาให้ได้ใช้ให้เป็นเก็บให้อยู่นะครับผมเวลาเราสบายใจเราอยู่หม้องใดก็ได้นะครับผมใช้เวลากับสิ่งที่มีให้มันหลายๆผลลัพธ์ที่กลับมาก็คือความสุขความสุขก็คือสิ่งที่เราตามหาอยู่นั่นเองความสุขมักมาพร้อมกับเงินนะครับถ้ามีเงินแล้วเราจะมีความสุขอ้าวเว้าอยู่นี่สรุปว่าหาเงินให้มันได้หลายๆแล้วก็มีความสุขบ่ก็บ่ก็บ่เชิงขนาดนั้นดอกครับผมแต่คนเฮาอะถ้ามีเงินมันก็มีความสุขซะส่วนหลายนั่นแหละนะครับผมอยากได้หยังก็ได้อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับผมอยากผู้ใดอยากให้ผู้ใดก็ให้มันจะฟินมันจะเป็นฟีลนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้แน่เนาะสิ่งที่เฮาตามหาคืออิหยังนะครับผมตามหาความสุขเนี่ยแหละนะครับผมฝากเอาไว้แน่